สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา กำจัดมดคันไฟนะครับ นี่ครับก็จะเป็นต้นมะนาวนะครับ ก็ ผมจะใช้นะครับ สิ่งนี้นะครับ เพราะปกติ หลายท่านก็จะใช้ ผงซักฟอกนะครับแต่ว่า ผมกลัวว่า เราราดไปที่โคนต้นไม้แล้ว ต้นไม้จะตายนะครับ ผมก็จะใช้ สิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าผมจะใช้อะไรนะครับ อันนี้ครับสิ่งที่ผมจะใช้กำจัดมดคันไฟครับก็คือ เป็นสารส้มนะครับ ก็ซื้อมา ประมาณครึ่งโลนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ก็สามารถใช้ กำจัดมด ได้หลายครั้งนะครับหรือว่าได้ หลายลังนะครับ แต่ว่าลังที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ครับคือลังใหญ่นะครับผมก็จะใช้ น้ำสี่ลิตรนะครับ ต่อ สารส้มประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็กะประมาณเอานะครับ เราก็จะเอาสารส้มนะครับใส่ลงไปใน บัวเลยนะครับ แล้วก็ คนให้เขาละลายนะครับ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับเรากะประมาณเอาก็ได้นะครับ นะครับ แล้วจะ ไม่เป็นอันตรายต่อ ต้นไม้เรานะครับ หรือ บางครั้งนะครับ มดคันไฟก็ชอบอยู่ตามไม้ดอกไม้ประดับหรือจะเป็น พวก มะเขือ นะครับพริกเรานะครับ เราก็สามารถใช้ สารส้มได้เลยนะครับเพราะสารส้ม จะไม่เป็นอะไรต่อต้นไม้นะครับ นี่ครับหลังจากที่สารส้มละลายครับเราก็เทราดไปเลยนะครับ ครับเทไปเลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราราดไปเขาก็เห็นว่า มดเริ่มเมานะครับแล้วก็อีกไม่นานเขาก็จะตายนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ ก็ซึมเข้าไปตายถึงนางพญามดเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ